สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทานข้าวกับปลานึ่ง ผัก แจ่วเนาะ
อยู่ในห้องไง
วันนี้ไม่สบาย
ตอนนี้ยัดห้องเดียวเลยสามคนเลยเนี่ย
เป็นฝี ไปทำงานไม่ได้เลย มันอักเสบ
นอนเย็นเลย
ไข้เลยเนาะ ทรมานมากเลยเนาะ
โอ้แต่ห้องแกเนี่ยรู้สึกดีๆนะมีอะไรออก
เป็นฝีเนี่ย เป็น เป็นมาตั้งแต่วันศุกร์ มันอักเสบ
นอนโซฟาเลยล่ะ
ไข้มาสองสามวันแล้วเนี่ย
เปิดที่เจ็ดที่แปดเนี่ย
เพิ่งหัวมันเพิ่งออกนะคะ
พอถามว่าผมโล่งมันออกไหนออกได้ออกได้มันเปิด
อืม
ลมตุย
วันนี้ก็เลยจบเกมเลย ไม่ได้ไปทำงานเลย
จะชื้นแหละ
เดือนนี้เป็นสองรอบแล้วนะ เป็นฝี โคตรทรมานเลย ปวดไข้ ทรมาน ทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ ทำง่ายๆ นึ่งปลา
โอ้โหกว่า แค่เปิดกี่ชั่วโมงอ่ะกว่าปูนมันจะเย็น
นึ่งปลา
จะคลายตัว
กิน
นี่พอคลายตัวแอะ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 ก็ตัดบ่อยพอได้เวลาตัด
กินผัก กินผักช่วยเอา
ได้เวลาตัดแต่ตอนแรกๆร้านเยอะ
ไม่ไหว ไม่รู้จะกินอะไร
โอ้โหอย่างนี้เลย
ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่อยากจะนั่งเลย
อยู่รถอย่างนี้นะ ไปกว่าไปกว่า
ทานผักด้วยกัน
โอ้กว่าจะปล่อยได้ก็ห่วงอ่ะ ออกตั้งอย่างนี้เนี่ยอย่างเราอะ อย่างเราเล็กๆอะเราเหมือนพ่อแม่ ผ่าน พ่อ
ไอ้สองแสบก็ดื้อมาก
แต่สมัยก่อนกับสมัยนี้สมัยนู้นเหมือนกัน สมัยนู้นรถยนต์มันยังไม่เยอะ ขับไปบ้าบออยู่
เป็นไข้ปวดไปทั้งตัวเลยนะ
ก็เคย
กินยาหมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีกเนาะ ยังมีอารมณ์มา <laughs> ไลฟ์สด ไลฟ์สด คิดถึงทุกคน กลัว กลัวจะเหงา
เฮียที่ไม่ยอมไปนู่นเลย
ทำอะไรกินก็นึกถึง
แต่ไม่อยากไปนู่นเลย
อยากให้ได้มาทานด้วยกันเนาะ มากินด้วยกัน
ก็รถพวกผมอะ ออกมาห้องผมขับคันเนี้ย
มัน มันเป็นความเคยชินเนาะ
ตก
ไม่สบายก็ต้องลุกขึ้นมาใช่ไหม
ไปเลย
ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ
แต่ว่าจะตื่นมาก
มาไลฟ์สด
ไม่อยู่หรอกแต่ว่า
หาทุกคน
เดี๋ยวนี้ก็ค่อยมีหมานะ
โอ้
จะมีก็หน้าร้านนู่นอ่ะ
มากอะไรนะเราไปอย่างเดียวตั้งให้ผมเลยต้อง
จะเบรก เบรกหน้าต่าง
ปลาช่อน
ใหญ่
นึ่ง ตำแจ่ว
เบรกมันดีก็จริงแต่ว่า รถมันแรง
เราไม่ค่อยชอบนี่มากๆหรอก
รถ
ผักอร่อยกว่า
ที่มันที่มันจะเบรกดีก็เอาไม่อยู่
ตำแจ่ว
ถึงต้นตัวเลย
เปรี้ยวๆเนาะ
ที่ก็ได้อะไรเนี่ย โอ้ยว่าเลย
ที่
มันพักพักเลย
ผู้หัวชื่น
ว่าถ้าหายไปสักวันหนึ่งก็ต้องคิดถึงกันใช่ไหม
ธรรมดา บางทีผู้หัวชื่นจริงเราเราเราไม่ได้กลับมานะ
แต่วันเนี้ย ไม่สดชื่นนะเนาะไม่มีเสียงหัวเราะให้ได้ยินหรอกเนาะ เพราะว่า เป็นไข้ อืม ตั้งแต่จำความได้ เพิ่งรู้สึกว่าเป็นฝีแล้วมันปวดขนาดนี้นะนะ
คือเรียนฟรี คนเราคนเราต้องเรียนฟรี เวลาเหลือไม่เท่าไหร่เอง ถูกไหม
น้อย
น้อย
ไม่
คนสมัยก่อนอ่ะอยู่กันแปดสิบเก้าสิบร้อย สมัยนี้ดิ สิบเรื่อง
ก็
ใช่แต่สมัยนี้นะ
ตามเพลง
สามสิบสามสิบยังจิ๊บจิ๊บไม่เท่าไหร่ สามเจ็ดสามแปดสี่สิบขึ้นมา แต่
ไม่อยากเป็น ไม่รู้โรค
คนไม่กินเหล้ากันตายไปคนกินเหล้าเนี่ย
เออเยอะ แล้วก็ไม่ได้กินเหล้า
กินข้าวเพื่อจะกินยาเนาะยานอนพักผ่อน
สมัยก่อน
ใจ
เนี่ยผมสี่สิบ ตาย เนี่ย ทำไปทุกวัน
วันหยุดไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ
ทำไปทุกวันแล้ว ก็ ลดใช้ค่าหัวแต่ผมอัพ พอเราสี่สิบอัพไปแล้ว ผมสังเกตเลยคนเรา